จากคดีสังหารสารวัตรแบงค์นะครับมันก็นำไปสู่เรื่องของการขยายผลโครงการประมูลของบริษัทกำนันนก หนึ่งพันห้าร้อย โครงการมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านเนี่ยนะครับว่าจะส่อฮั้วประมูลหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในมือของ ดี เอส ไอ ที่กำลังตรวจสอบอยู่นะครับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นโรจน์มีรายละเอียดที่ไปสำรวจมาไปพบโครงการที่มีพิรุธแล้วก็ความผิดปกตินะครับติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
จากคดีสังหารสารวัตรทางหลวงนำมาสู่มหากาพย์การตรวจสอบเจ้าพ่อรับเหมาก่อสร้างกำนันนก สิบสอง ปีรวมกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะนี้ถูก ดี เอส ไอ ตรวจสอบ ยี่สิบโครงการ
ครับก็สัปดาห์หน้าก็ให้เรามีการ
ที่มีมูลค่าเกิน สามสิบ ล้าน สอง โครงการแรกอยู่ที่นครปฐม
จุดบริเวณนี้คือการก่อสร้างเส้นทางหลวง สามเจ็ดห้า ตำบลลำลูกบัว อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมครับ ไปบรรจบกับถนน สามสี่หก อำเภอบางเลน นี่เป็นหนึ่งในโครงการของกำนันนกที่ประมูลต่ำกว่าราคากลาง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วงเงินกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งขณะนี้โครงการก่อสร้างล่าช้าเกินระยะเวลาการส่งมอบมาแล้วกว่า หนึ่ง เดือนนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ หลังจากที่พบความผิดปกติครับ
ปัจจุบันผู้รับเหมาถูกปรับวันละ หกแสน บาท คาดว่าจะส่งมอบงานได้ภายในเดือนหน้า โครงการนี้ประมูลต่ำกว่าราคากลาง หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ต่ำกว่าผู้เสนอราคา สอง ราย สามสิบเก้า ล้าน เจ็ดสิบ ล้านบาท ทำให้ถูกมองว่าเข้าข่ายพฤติการเสนอราคา e-bidding ผิดปกติ ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบว่ามีรายชื่อซื้อเอกสารประมูล สามสิบสอง บริษัท แต่วันเคาะราคา e-bidding เหลือผู้ยื่นเอกสารเพียงแค่ สาม บริษัท หนึ่งในนั้นคือของกำนันนก ป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด มีการตั้งข้อสังเกตว่าอีก สามสิบ บริษัทที่มาซื้อซองประมูล สามพัน บาท แต่เมื่อถึงเวลาไม่ประมูล ซึ่งอาจจะได้รับค่าตอบแทน ถอนตัว และจากการตรวจสอบบริษัทคู่เทียบสัญญา สี่ บริษัท ต่างมีผลงานโครงการตั้งแต่หลักล้าน ร้อยล้าน พันล้าน และเป็นเครือข่ายนักการเมืองท้องที่ ซึ่งทาง ดี เอส ไอ จะเรียกมาตรวจสอบว่ามีการฮั้วประมูลกันหรือไม่
การก็ดำเนินการสืบสวนต่อเนื่องนะครับ ก็มีข้อมูลระดับค่อนข้างดี เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีชาวบ้านนะครับ ก็จะมีประชาชนซึ่งอยู่ในกลุ่มของผู้ซื้อซองนะครับ ก็ได้แจ้งข้อมูลทางลับมาที่เราก็ไม่อยากเปิดเผยข้อมูล แต่อยากให้ข้อมูลในทางลับว่ามันมีการกระทำเช่นนั้นจริงนะครับ เราก็รับข้อมูลมาแล้วก็ยอมรับว่าเราก็จะไม่เปิดเผย แล้วก็ ก็ได้ดำเนินการนะครับมีข้อพิรุธสงสัยหลายอย่าง ซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดที่เป็นสมยอมราคากันได้ ลักษณะของการเขาเรียกว่าผู้จัดฮั้วประมูลใช่ไหมครับเขาจะมีเหมือนลักษณะเหมือนมีแตกแยกสาขาซึ่งแยกกันในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดก็จะมีกลุ่มของใครของมัน ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็จะต้องมีลูกมือนะครับเขาคงไม่ทำเองหรอกก็อาจจะมีลักษณะเหมือนลูกน้องเหมือนคุณหน่องเหมือนอะไรเงี้ยเป็นมือเป็นไม้เป็นอะไรซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะไปข่มขู่คุกคามไม่ให้คนเข้ามา แต่ว่าในหัวในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบ e-bidding e-bidding ก็คือว่า ทุกคนนะครับคนที่ซื้อซองก็จะคีย์เข้าไปในระบบ และวันที่จะกำหนดวันที่จะต้องไป e-bidding กันก็หมายว่าไปเสนอราคา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนไปซื้อซองเนี่ยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะต้องรู้ นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการรับรู้ได้ยังไง
โครงการทางหลวง สามเจ็ดห้า ยังมีความไม่ชอบมาพากลอีกหนึ่งช่วง คือตั้งแต่ตำบลสามงาม มาถึงตำบลลำลูกบัวอำเภอดอนตูม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ระยะทาง เก้า กิโลเมตร งบ สามร้อย ล้านบาท ไม่มีราคากลาง แต่มีวงเงินสัญญา สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท มี สามสิบสาม บริษัทยื่นซอง แต่วันเคาะราคาเหลือชื่อผู้ยื่นเอกสารเพียง สี่ บริษัท สามบริษัทที่มีรายชื่อปรากฏส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดนครปฐม บางบริษัทถูกตำรวจเข้าตรวจค้นแล้ว ส่วนบางบริษัทเป็นของนักการเมืองในพื้นที่ใกล้ชิดบ้านใหญ่ ดี เอส ไอ อยู่ระหว่างเรียกสอบ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีเครือข่ายที่เขารู้ได้ยังไงในเรื่องของการเข้าไปซื้อซองพอเขารู้ว่าใครซื้อซองเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการในการจัดการ บล็อกไว้จะบล็อกด้วยวิธีการไหนนี่เรายังไม่ทราบส่วนวิธีการบล็อกของเขานั่นก็เพราะว่าในโครงการนี้มันมีทั้งหมดสามสิบสองคนที่ไปยื่นใช่ไหมครับแล้วก็มา bidding จริงอีกแค่สามรายแบบเนี้ย คล้ายๆแล้วเอ้าแล้วหายไปไหนหมดเงินก็ซื้อแต่ไม่ไปเพราะฉะนั้นวิธีการเราก็เลยบอกสอบไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าในวันที่เราจะเรียกมาในสัปดาห์หน้านะครับก็ถ้าท่านให้ข้อมูลเป็นประโยชน์เนี่ยรับรองได้ว่าท่านจะได้เป็นพยาน นะครับแต่ท่านให้การไม่เป็นประโยชน์นี่ท่านก็จะไป สมยอมกับเขานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจแค่ว่าเรียกคำให้การของท่านเราก็จะมีเรื่องการตรวจเส้นทางการเงินต้องดู ทุกบริบทนะครับเบอร์โทรศัพท์สถานที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้ ดี เอส ไอ จะเข้ายึดพยานหลักฐานป้องกันผู้กระทำผิดอาจจะยักย้ายถ่ายเทพยานหลักฐาน ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จะเชิญผู้ว่าสตง อธิบดีกรมบัญชีกลาง อธิบดีกรมสรรพากร เลขาปปช เลขาปปง ร่วมกันตรวจสอบเส้นทางการเงินในสัปดาห์หน้า ว่าทั้งหมดถูกต้องเสียภาษีหรือไม่ และยังจะสาวถึงเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเข้าไปเอื้อประโยชน์ให้กับกำนันนกบ้าง กฤษจิตสำเริงถ่ายภาพ อิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ เนชั่นทีวี รายงาน